สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสาระภาษาไทย
ค่ะ ดิฉันนางสาวอัญชลี เอี่ยมสอาดค่ะ
ผมสุเจริญพจน์
และดิฉันนางสาวกนกวรรณแก่นเดียวค่ะ
มนุษย์เรา เป็นสัตว์สังคมจำเป็นต้องสื่อสารกันเพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจระหว่างกันและกัน การสื่อสารสามารถกระทำได้หลายช่องทางแต่ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือการพูดและการเขียนข้อความที่ผู้พูดหรือผู้เขียนกล่าวออกมานั้นเราเรียกว่าประโยคในแต่ละประโยคจะมีการใช้คำซึ่งแตกต่างกันตามความหมายและตามหน้าที่ของคำในประโยคบรรดาคำทั้งหลายที่ใช้ในภาษาไทยนั้นก็สามารถจำแนกออกเป็นคำชนิดต่างๆได้ครับ
วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องชนิดของคำไทยกันนะคะ การศึกษาหน้าที่และชนิดของคำในประโยคนะคะมีความสำคัญมาก เพราะจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถใช้คำได้อย่างถูกต้อง และก็ตรงกับความหมายที่ต้องการ นักไวยากรณ์นะคะได้สังเกตความหมายและหน้าที่ของคำในประโยคนะคะ แล้วก็แบ่งคำในภาษาไทยเนี่ยออกเป็น7ชนิดนะคะ ก็ได้แก่ คำนาม คำสรรพนาม คำกริยา คำวิเศษ คำบุพบท คำสันธาน และคำอุทานค่ะ ชนิดแรกก็คือคำนาม คำนามนั้นก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ สิ่งของ อาคารสถานที่ และลักษณะทั้งสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต รวมไปถึงทั้งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรมค่ะ ตัวอย่างก็อย่างเช่น พระปรางสามยอด ลิง ชนิดต่อมาค่ะ คำสรรพนาม คำสรรพนามก็คือคำที่ใช้แทนคำนาม เราจะใช้คำสรรพนามนะคะ เพื่อที่จะไม่ต้องกล่าวคำนามนั้นซ้ำๆ ตัวอย่างของคำสรรพนามก็อย่างเช่น ฉัน ผม คุณ เธอ เขา มัน ชนิดต่อไปค่ะ ก็คือคำกริยา คำกริยาก็คือคำที่แสดงอาการ สภาพ หรือการกระทำนะคะ ของคำนามและคำสรรพนามในประโยค ตัวอย่างก็อย่างเช่น น้องนั่งบนเก้าอี้ พี่ตัดกระดาษ ชนิดต่อมาค่ะคำวิเศษ คำวิเศษก็คือคำที่ขยายคำอื่นเพื่อให้คำคำนั้นมีความหมายที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น อาจจะไปขยายคำนามคำสรรพนามหรือคำกริยาก็ได้นะคะ ตัวอย่างก็อย่างเช่น ดอกจำปีมีกลิ่นหอม โรงเรียนอยู่ไกล ชนิดต่อมาค่ะคำบุพบท คำบุพบทก็คือคำที่เชื่อมคำหรือกลุ่มคำให้มีความสัมพันธ์กัน และเมื่อเชื่อมกันแล้วนะคะก็จะทำให้ทราบว่า คำหรือกลุ่มคำที่เชื่อมกันนั้นเนี่ยมีความสัมพันธ์กันอย่างไร ได้แก่คำว่าใน แก่ จน ของ ด้วย โดย ตัวอย่างนะคะก็อย่างเช่นคนในเมือง ครูให้รางวัลแก่นักเรียน ชนิดต่อไปค่ะคำสันธาน คำสันธานก็คือคำที่ทำหน้าที่เชื่อมคำกับคำ เชื่อมประโยคกับประโยค เชื่อมข้อความกับข้อความทำให้ข้อความเนี่ยมีความสลักสลวยนะคะตัวอย่างของคำสันธานที่ใช้ก็อย่างเช่น กับจุดๆและ ทั้งจุดๆและ ทั้งจุดๆก็ แต่ว่า ถึงจุดๆก็ตัวอย่างประโยคนะคะก็คือฉันชอบทั้งทะเลและน้ำตก ชนิดสุดท้ายค่ะก็คือคำอุทาน คำอุทานก็คือคำที่เปล่งออกมาเพื่อแสดงอารมณ์หรือความรู้สึกของผู้พูด มักจะเป็นคำที่ไม่ได้มีความหมายแต่ว่าเน้นความรู้สึกและอารมณ์ เสียงที่เปล่งออกมาเราเรียกว่าคำอุทานค่ะ ตัวอย่างของคำอุทานก็อย่างเช่นโอ๊ย ว้าย โถ คุณพระช่วย ค่ะเรามาสรุปนะคะชนิดของคำไทยกันนะคะ ก็มีด้วยกันทั้งหมด7ชนิด นะคะก็ได้แก่คำนาม คำสรรพนาม คำกริยา คำวิเศษ คำบุพบท คำสันธาน และคำอุทานค่ะ
จะเห็นได้ว่าคำแต่ละคำนั้นมีลักษณะหน้าที่แตกต่างกันออกไป การเรียนรู้เรื่องลักษณะของคำเพื่อสร้างกลุ่มคำและประโยคเป็นเรื่องสำคัญ และจำเป็นอย่างยิ่งในการเรียนและการใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
นี่ก็เป็นแค่เพียงความรู้เบื้องต้นเท่านั้นนะคะ ถ้าทุกท่านสนใจก็สามารถเข้าไปศึกษาต่อเกี่ยวกับชนิดของคำไทยได้นะคะ พวกเราก็จัดทำบทเรียนเอาไว้นะคะ ในนั้นก็ประกอบไปด้วยเนื้อหาแบบฝึกหัดวิดีโอเพลงเกี่ยวกับชนิดของคำไทยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ